เฮ็ดอย่างเนาะบ่าวเก่าเนาะ
คนดังครับ
โอ้ FC เลยนะครับผมเป็น FC ครับ
ดังไฟ
อ๋อ ดังไฟเฮ็ดอย่างเนาะ
ดังไฟว่าสิย่างไส้กินกับตำบักหุ่งเผ็ดๆว่าซั่น้
โอ นี่ครับ
ได้ใส่ใหญ่มากับใส่ตัน ใส่ตันนี่ลวก นี่ลวก ตอนหมักลืมไทย <laughs> นี่เบิ่งกล้ามผม สมัยอยู่ LA นะ
ร้อยเอ็ด
ลอสแองเจลิสสิโอ้
อ๋อ
ผู้เฒ่าเพิ่นว่าผู้ใดดังเมียบ่ติดเอ้ยดังไฟบ่ติดสิบ่ได้เมียเด้เขาว่า
อ๋อ อดีดังติด
ดังติด แต่เกิดบ่ติด เบิ่งแฮงใส่แฮงคนคักเลย
ครับไปพ้อตอนย่างนะครับเด้อ
ว้าย ฮ้อนก็แดดกับไฟนี่ล่ะ ย่างไส้ใหญ่ครับพี่น้องเอ้ย เฮ็ดให้พี่ให้น้องกิน พี่ๆน้องๆผู้ใดได้เบิ่งคลิปแรกแล้วก็ คอมเมนต์มาได้เด้อครับเด้อคอมเมนต์ได้แนะนำได้เด้อครับ ฝาก ช่องน้องใหม่นำแหน่ บ่ทันได้ย่างอยู่น้ำลายไหลละ เฮ้ยตอนนั้น นี่เครื่องหมักเขา
อร่อยไม่ซ้ำ จำสูตรไม่ได้
จำสูตรไม่ได้นะจ๊ะ ต้องคอยเบิ่งด้วยครับไฟมันแห้ง แรงกว่าไฟก็ความหิวนี่แหละ เตาเป็นแบบเขาเรียกอย่างเตาหมุน เตาเอียงอัตโนมัติโยกเยกได้เลยครับซิกซ่าแน่ อย่าหาเฮ็ด <laughs> เจอไหนก่อน หอมหอม
เอาว่ามันใส่หมูแม่นบ่
แม่แม่น บ่อีกก็ถืออีก
ถูกต้อง
บ่อีกเด้น้องบ่ดู
ฮะ
บ่อีกเด้
บ่อีกเด้
ก็ถือตีน
ตีนไก่
<laughs> เรื่องก็จะแซ่บ เดี๋ยวมื้อนี้บ่าวออมสิตำบักหุ่งสู่กินมื้อนี้ ได้บักหุ่งเฮิมมาโอ้ย เหลืองอำลำ หวานบักม่วง <laughs> อย่าหาทำเด้อแดดร้อนๆมาย่างใส่กิน บ่ว่าหยังเดะที่พริกดูนี่ผมย้านมันไหม้
ไปครับ ตัดไปตอน ใกล้สิสุก โอ้คัก
เอาเบิ่งใหม่ก่อนนะ
เอ้ยซีมลายแสดงซีมดูแสดงว่าแซ่บด้วยเนี่ย ขาดแซ่บ
ยังบ่นัว
ยังบ่เค็ม
บ่หวาน บ่เค็ม บ่ส้ม
เออตำเองรส
บ่กินดีกว่า ที่จังมันขาดหยังสักอย่างนี่แหละบอกบ่ถูก น้ำปลาแดกจักหน่อยน้ำปลาจักหน่อยนะ
ดีบ่ ว่ามันแซ่บแล้วไหม
บ่จักหน่อยนะมันคือจังหรือเป็นน้ำปลาข่อยบ่
ใส่หน่อยเนาะใส่หน่อยแซ่บหน่อย ใจลายเค็ม มันสิเป็นการผิดพลาดทางเทคนิคเด้อพี่น้อง โอ้โคกกันหน่อยครับ หอมครับ
เอาละ
ที่มีอยู่บ่
บ่ รอบสองถือว่าได้
ประหยัดบ้าง ใส่พี่น้อง
เบิ่ง โอ้ย บ่มีฮอดน้ำปลาแดก หุ่งหลายๆ
โอ้ครับไป นี่ครับสีสันของเราก็เริ่ม
เริ่มดำ
เริ่มดำนะพี่น้อง
ไปน่าสิได้ละ ไปกินกัน
สาวกันเห็นยังเนาะครับ
นั่งทา
ถ่ายยังครับ
นั่งทากิน
อ๋อ โอเคครับเจอกันตอน กินกันครับผม
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มาอีกแล้วครับผมกินไปไท-อิสานเนาะผมบ่าวเก้าครับ
ผมบ่าวอ่อมครับ
ว่าไงจ๊ะ
สาวกันค่ะ
เมื่อนี้ คืออยากกินตำบักหุ่งมีตำบักหุ่งเห็นบ่เนี่ยมีตำบักหุ่ง ลวกใส่ตันครับแล้วก็ ใส่ใหญ่มีย่างใส่ คือเก่าพี่น้อง
โชว์ให้
เมื่อนี้เปลี่ยนบรรยากาศนิดนึงนะจ๊ะ
พ่อแม่พี่น้องดูก่อน
เปลี่ยนบรรยากาศนิดนึง
อยู่ที่ไหนกันแล้วอยู่ที่ไหน
นี่ ป่ากล้วยพาสาวกันเข้าป่ากล้วยนะจ๊ะ
ป่ากล้วยป่ามะพร้าว
ผักแก้มกับสิมีผักอย่างก่อนนี่
ผักกาด
ผักกาดอันนี้เด้
บักทั่ว
อันนี้เด้
บักซี่
อันนี้เด้
อีก
<laughs> เอ้า
อะไรนะ
ขออนุญาตซิมไส้ย่างก่อนเด้อ กับน้ำปลาแดก ซิมกับน้ำปลาแดกก่อน
ครับนี่ครับ
เอาลุย
ให้ดูอันนี้ยังบักฮุงยัง
ขออนุญาตตัดเลยพี่น้อง
โอ้โห นี่ มักอันนี้ บีสีกได้ป่ะนี่ ยังไก่เนี่ย สีกว่าได้ปะ
อันนี้ รอคอยมา3 ชั่วโมงก็จะได้กิน
เบิ่ง กึบกึบ ตำบักหุ่งเบิ่งดูนี่
กินเพียวๆไม่มีข้าวเหนียวนะคะ
กึบมาก
อันนี้นิ่มไหม ไปให้หน่อย
ตรงนี้อร่อย
มันจะกรึบๆตรงเนี้ย ไม่เขาเรียกว่าอะไรเรียกว่าอะไร
คอย
โอ้โทษ อะไรคอย
ใช่คอยไหม
เขาเรียก <coughs> ตัวเดียวเรียว
แม่นป่ะ
เบื่อ มันจะมีตัวผู้ไหม
ตัดไปให้สาวกันก่อน
เอานี้ด้วย เอานี้ได้ไหม
ได้จ้ะ
เอาหน่อย แยมบัก
แย่งบักออมแล้ว
ออม
ล่าสุดเป็นบักออมแล้ว
ต้องใส่ผักไปหน่อย
อือหือ
เบิ่งเพีย
ผักชีเลยนะ
โอ้
ส้มตำพริกกี่เม็ดเนี่ย ผู้บ่าวออม
บ่ได้นับ
พริก100 เม็ดบ่
กะเอา
ตอนแรกว่าสิตำน้ำจิ้มแจ่วส้ม โอ้มีตำบักหุ่ง
ตำแซ่บเหมือนคนตำเลยเนาะ
สูต รบ่าวออมแล้วล่ะก็เลยบ่ได้ตำบ่าวออมครับ
ก็ตำอ่ะ เอาเหรอ ถึงว่า
ถึงว่าอร่อยใช่
กับดูดนิ้ว
โต๊ะก็น้อย
ทำน้ำปลาแดก
สีกเอาเลยครับผม นี่
ถ้าใครชอบ ลูกน้อย ผักน้อย
ทางตรงไม่ต้องอ้อม
นี่ของเขากัน
งูมัม บรรยากาศดี
ลืมเฮ็ดแจ่วอันนี้ก็กินกับบักฮุ่งแทน
ลืมเลย
ขออนุญาตจิบน้ำนะพี่น้อง
เก็บหากไว้ปลูก โอ้ตำบักหุ่งขายดีครับ ว่าสิยากบ่ยากเนาะ ใส่เนี่ย
คลิปแรกเขาลงไปเด้อพี่น้องก็ฝากติดตามมาเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์
อยากให้ปรับปรุงตรงใดแนะนำได้นะครับ พวกเราสินำไปแก้ไขและปรับปรุงเพื่อคลิปต่อไปที่ได้ดีขึ้น
เสียงบ่ดีภาพบ่ดีหรือ คนบ่ดีก็บอกได้เด้อพี่น้อง
อยากให้เราเห็นว่าเรากินนะเราอยากให้เรา กินอะไรรีวิวให้ติดต่อกันมาได้นะคะ อืม อร่อยตรงไหนรู้ไหม
นี่ไง
อร่อยตรงพริก
ผมกินเท่าละห้านิ้วคุณ จักแซ่บหรือว่าหิว
ลอยคอมาหลายชั่วโมงเลย
รอคอย เพิ่มความจิตจัด อืม
อืม
จะตกลงมาเด้อพี่
กินล้อหน้าช่างแอร์ครับ อืม
พี่แบกคอยล์ร้อนขึ้นบันไดอย่างเงี้ยแล้วก็ตก เป็นมิตซูด้วยนะคอยล์ร้อนอ่ะ20,000 กว่าบาทเต็มเต็มเลยอะ แบกแล้วขึ้นบันไดเนี้ยหัก
โอเค
กลับขอบคุย
อื้อหือ
หมูกรอบ ลุกดิกเป็นไปแล้วมันทนไม่ไหว
นี่
อ๋อ
แคบหมูยั่วๆพี่น้อง
ไส้นี่สู้ไส้ย่างไม่ได้
หืม
ไส้ย่างอร่อยกว่า
เหรอ
ใหญ่วะ
บ่
นี่มันหอม
บ่ตัดใจย่างให้กันเนาะ นี่คำเดียวเลยพี่น้อง
โอ้ตำบักหุ่งสิเบิดละขายดีครับ ใส่ไงซื้อมาโลหนึ่งแบ่งย่างแน่แบ่งลวกแน่
เอาก่อนก็ได้
ได้ ไม่ใช่อะไรกินส้มตำไม่ได้จ้ะ
จกส้มตำบ่ได้
ขออนุญาตตุ่มโฮม
อืม
ตำบักหุ่งก็ยังเหลือแต่ตอนนี้เนาะ
ที่สุด
นี่ขึ้นอย่างไร
หูมัม
ทำครัว
หูมัม
ไส้ที่จะอร่อยต้องไส้แบบนี้นะคะไส้พองๆ ย่างเกรียมๆนิดนึง
อืม บักหุ่งก็ คุณนะ เบิ่งตัวนี้ ตอนเป็นไง
ครับตาสวด
แซ่บครับคุณผู้ชม ไหนขอเสียงอ้วนหน่อยดิ
เอาแบบไหน
แซ่บครับคุณผู้ชม
แซ่บครับคุณผู้ชม มีลิขสิทธิ์ไหมเนี่ยคุณผู้ชมเนี่ย
มาแม่ ชิมหน่อย
เปีย ดีอยู่ในพี่ โอ้ใจ เกือบบ่ได้กิน นะ
ตรงนะ เส้นนี้ ตรง
ตรงพี่
ได้
กินจนบอก
เราแยกกันแล้วมากินนี่เด้อ
อืม
ของแท้ตัวนี้
พริกนี่ของกินของมักอยู่แล้ว
โจทย์จำผิด
หืม
นี่เราหมัก
อ่ะตาม
บักนาว ได้เข้าไปคำนึงนี่แบบร้อนพึ่งหน้ามาเลย
ผมนี่มักบักเล่น
ขนาดนั้น
ขนาดลมนี่ยังฮ้อน โอ้โถโถโถ เมื่อวานพายุเข้าโอ้ ฝนตกว่าซั่น ตกแบบไม่ลืมหูลืมตาครับ
เพราะว่าตกจนมืด
อืม
<sighs> วิ่งในเศร้ากัน
ช่วยด้วย
พริกหวาน
นี่นะ จะตัดจังได๋เด้อตัดไปรด อืม
หวานว่ะ ออกหวานๆแบบบ่ได้ว่าหวานน้ำตาลเลย
อืม ก่อนที่ใส่มือนี่ขอบอกก่อนเด้อครับล้างมือกันทุกคนแล้วเด้อ ก่อนที่ใส่มือนี่ผมล้างมือกันเบิดทุกคนแล้วครับ
ล้างเมื่อ3 วันที่แล้ว <laughs> หยอกหยอก
น้ำอ่ะเมื่อ3 วันที่แล้ว ค่อยอาบ
น่าจะเกิน
เนาะ
ตำหน่อยเพิ่นว่าเนี่ย
อืม บักหุ่งหน่วยหนึ่งเนี่ยหน่วยไง
ขนาด ตำหมดเลยเนี่ย ตอนแรกว่าสิตำบ่หมด
อืม กินเหี่ยซบเหี่ยปากอีหลีวะ
แปลว่าอะไร หก เลอะเทอะปาก
อืม นี่
ไปจำนำปลาแดกเอา หานิ้วได้ปะ
อืม บ่ได้ซ้อนออกมานำ อืม
กรึบกรึบ สดได้นะ สดโชว์
ปากก็ไปใส่ไหม
อือหือ
อยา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 
อืม
เดี๋ยวสาบ
อืม
โอ้ยอยากกินน้ำมากพี่น้อง
คอยรู้ว่าเจ้าก็มัก
อื้อหือ
มีคนแอบขำ
เออเฮ็ดบ่ได้
อืม
เกือบบ่ได้ล้างจาน
ที่ลุกบ่ได้ว่ามันหยังเด้ เน็บกินแล้วตอนนี้
เหมือนกัน
โอ้ย เบิ่งพุ่นน่ะหานิ้วแล้วนี่
บอกออมขอไซส์ใหญ่หน่อย
แม่แดงตั้งห้า
บางๆนะ บางไป
อืม
บางไป
ซื้อกระท่อมกัญชามาลงเลย
บางไปเพี้ยน
ลงเลย
ตรงไหนพี่
นั่นแหละ
อ๋อ
กระท่อมกัญชา
อืม
ใบละบาทอ่ะใบกระท่อม
อืม
จับเลย
อืมให้เบิดรถ
จับไปเลย มือนะมือถืออะ
ไม่ไปจับคนนั้นมาไง